จะจำ
จะรู้นะครับ
มันคล้ายๆขุนทองกันนะใช่ไหม
อันนี้ อยู่ท่านผู้ชมอยู่ที่เนี่ย บ้านโอเลี้ยงท่านผู้ชมนะ ที่เป็นโด่งดังเรื่องของเลขเบอร์นะครับท่านผู้ชม วันนี้พามาทุกที่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปหลายที่แล้วครับนะวันนี้มา ขอโชคขอลาภกับนก นะครับนกเอี้ยงที่ เขาเขาชื่อโอเลี้ยงนะผู้ชมนะเขาชื่อโอเลี้ยงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเขาหยอกเล่นแล้วครับเขาโดดไปโดดมานะครับเขาชื่อโอเลี้ยงที่ให้โชคให้ลาภให้คนถูกรางวัลที่หนึ่ง เสี่ยงโชคให้มาแล้วนะครับหลายท่านหลายคนที่อยู่ที่นี่ที่วัดเยื้องที่วัดเนี้ยนะที่หลายคนหลายท่านเขาบอกว่าที่ที่วัดเนี่ยเขาถ่ายรูปติดรูปของพญานาคท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีนกวิเศษนี่อีก ตัวหนึ่งนะบ่อที่ว่าเป็นพญานาคที่เขาถ่ายรูปติดนะที่วัดเยื้องเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยบ่อนี้นะบางคนยังไม่เคยเห็นแต่เนี่ยผมมาเปิดประเด็นให้เห็นชัดๆว่าเป็นบ่อนี้นะครับ เห็นไหมเป็นบ่อที่ที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆท่านผู้ชม นี่ครับบ่อเนี่ยที่เขาบอกว่าถ่ายรูปแล้วก็มีรูปพญานาคขึ้นมา ที่นี่เขามีต้นคำชะโนดอยู่ต้นหนึ่ง ต้นคำชะโนดจริงๆนะไม่เหมือนต้นมะพร้าวหรอกผมดูแล้วเพราะผมเพิ่งกลับมาจากคำชะโนดท่านผู้ชมก็รู้อยู่ว่าผมอยู่ที่คำชะโนดหลายวันทีเดียวนะครับที่เพิ่งกลับมานี่ก็คือ เรามา